แล้วอันเขาเต้นในติ๊กต็อกเว่นเว่นเว่นน่ะมึงคือบ่ไปละเมิดเขาแน่ อะ แต่มันมึงเล่นยากเนาะมึงเฮ็ดแอปให้ด็อกเตอร์เล่นบ่ซัด
ให้มันออกมาเลย เขาบ่ต้องกลั้น
บางเทื่อกูก็เมื่อยบางเทื่อกูก็ท้อ บางเทื่อกูก็บ่ไหว
ให้มันออกมา มีน้ำตา
บางเทื่อกูก็บ่ไหวกูบอกตรงว่ากูบ่ไหว กูพูดเลยว่ากูบ่ไหว บ่ไหวแล้ว กูลังไลฟ์สดมาหากินอยู่ดีๆบอกแบบอยู่ซื้อละเมิดไปกูไลฟ์วันที่สองอะ
<laughs> ก็คือจั่งซั้น
ไม่ไหวกูบ่ไหวมัน
นุ่นจะหายมันจะหายน้ำ
กูบ่ไหว
นุ่น
เนี่ยกูบ่ไหวกับติ๊กต็อกแล้วเนี่ย กูบ่ไหว
นุ่นกูจะหายน้ำนุ่นใหญ่
กูบ่ไหวติ๊กต็อกมันก็เล่นยากก็เลยเนี่ย
เป็นบ้าหรือเปล่าเขาถาม
มึงอะบ้า
บอกบางอย่างเขาบอกว่า TikTok บ้าหรือเปล่า
อ๋อเออติ๊กต็อกมันบ้าค่ะขอโทษ หนูเครียดหนูเครียดอยู่หนูเครียดหนูพูดแล้วว่าหนูเครียด หนูเครียดจริงๆ3 วันหนูจะทำอะไร
มันเสือกกูทะนุ่น
3 วันหนูจะทำอะไรหนูอยากรู้แค่นี้ มันไม่อนุมัติให้หนู มันบอกว่าการที่หนูเต้นแอลแข็งๆอ่ะมัน เนี่ย หนูไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมหนูไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมหนูก็ขึ้นหนูก็เต้นอ่ะหนูก็เต้นอ่ะเนี่ยหนูชุดหนูเรียบร้อยมากหนูก็เต้นนั่นบอกว่าอะไร
อืม
เราสนับสนุนการแสดงและการเต้นรำที่ผู้คนสามารถแสดงออกอย่างสร้างสรรค์แล้วกูไม่สร้างสรรค์ตรงไหนกู
เออเขาเต้นเต็ม TikTok
พยายามหัดเต้นกูพยายามฝึกเต้นกูพยายามฝึกอย่างแรงกูพยายามฝึกฝน
ว่าไปนุ่น
แล้วมันบอกว่า
เออ
เนื้อหามีการชี้นำทางพ่อมันบอก
เออ
แล้วเบิ่งสภาพกูเต้นมัน
ตัวมันงองแง
มึงเบิ่งสภาพกูเต้นก่อน มึงเบิ่งสภาพกูเต้นก่อนได้บ่ ก็มึงสิละเมิดละแมดกูนี่ มึงเบิ่งสภาพกูเต้นก่อนได้บ่ กูขอร้อง please